พอก็พอได้
เป็นไง จับแล้วเป็นไง เราแกล้งอันเนี้ยแกล้ง แล้วก็ไปคว้าเขาทีเนี้ยลงคู่
แล้วก็พอแกล้ง
แกล้ง
ปล่อยแกล้งปล่อยก่อนทีนึงแล้วกัน
อย่าเล่นของมีคมแม่บอกไว้
โปรดทราบมีคมมากโปรดทราบ
สร้างมีคมมาก
ก่อนนี่โยนปุ๊บแล้วก็ บอกเลย ไม่อยากพูด
ไม่ต้องพูด ไม่ดีแล้ว มันทำก็ตกใจเนี่ย
มีบทพูดไหม
ตา
เที่ยวกลับบ้านค่ะนานา
เราจะทำอาหารตอนพูดถึง
ไม่มีบอกว่าแล้วคุณจะกลับบ้านเหรอ
คนจองแล้ว
ไม่มี
โป๊มีบทหรือเปล่า
มีบทแม่พุตาน ตอนเจ้าจะทำอาหารค่ำคือ
ไม่ใช่
ใช่เหรอ
อาหารเย็นเลยไหม
แม่พุตาน
เอาไม้ออกจากพี่โป๊ปเลยค่ะ อะไรไม่ต้อง
แม่พุตานกินดึกมันไม่ดีหนาเอาเจ้าให้ทำตอนนี้คือนี่จะทุ่มนึงอยู่แล้ว
ยก
ระหว่างกินดึกกับกินเด็กกินอันไหน
กินเด็ก
เฮ้ย